สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ Oilly Diary คือแบบว่าออยห่างหายจากการทำคลิปไปนานมาก คือแบบไปนานมากเลยนะคะ วันนี้ก็คือแบบได้เลิกกลับมาทำคลิปต่อนะคะ มาอัปเดตท่าออกกำลังกายกระชับช่องคลอดค่ะ ท่าออกกำลังกายกระชับช่องคลอดวันนี้จะมีทั้งหมด 4 ท่าค่ะ ท่าออกกำลังกายกระชับช่องคลอดนะคะ ช่วยอะไรบ้างนะคะ ช่วยให้ช่องคลอดของเรากระชับนะคะ ใครที่แบบว่าเวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ หรือว่ายืนอยู่เฉยๆทำกิจกรรมเฉยๆเนี่ย อยู่ดีๆก็มีลมออกจากช่องคลอดนะคะ นั่นหมายถึงว่าช่องคลอดของเรานะคะ อยู่ในอาการที่ช่องคลอดหลวม ช่องคลอดหย่อนยาน ช่องคลอดไม่กระชับนะคะ จะทำให้ลมเนี่ยมันออกมาเหมือนตด แต่ที่จริงอะเราไม่ได้ตดไม่ได้ผายลมนะทุกคน วันนี้ออยก็เลยมีทางแก้ค่ะ นั่นก็คือท่าออกกำลังกายกระชับช่องคลอดค่ะทำให้ช่องคลอดของเรากระชับขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เราไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะจะมีอุปกรณ์นะคะ
วันนี้ออยวันนี้
เป็นสายแรงต้านนะคะ ซึ่งจะทำให้ ท่าออกกำลังกายของเราเนี่ย มันทำให้มันกระชับเร็วขึ้นนะคะ กระชับเร็วขึ้นใช้เวลา เร็วขึ้นที่จะทำให้ช่องคลอดของเรากระชับนะ โอเค ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าแรกของเรานะ ท่าออกกำลังกายของเราวันนี้เราจะทำทั้งหมดท่าละ 15 ครั้งนะคะ โอเค อ่ะ ท่าแรกค่ะ สวมสายแรงต้านเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำท่าสควอตลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ขมิบนะคะ 1 แล้วก็ขมิบ 2 แบบนี้นะคะ โอเค ออยจะนับแล้วไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ ไปต่อกันที่ท่าที่ 2 ค่ะ ท่าที่ 2 นะคะ เราเลื่อนสายแรงต้านเข้ามาอยู่ที่ ข้อเท้าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ มือเท้าสะเอวนะคะ มือเท้าสะเอวนะ แล้ว ย้ายขาขวาขึ้นลงแบบนี้นะคะ ขึ้นลงแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ โอเค เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ มาด้านซ้ายค่ะ เริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 1 เริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ต่อมาคือท่าที่3นะคะ ท่าที่3เนี่ยเราจะยืนกางขาแบบนี้นะคะ ยืนห่างขาออกค่ะ มือเท้าสะเอวนะคะ แล้วก็วาดเท้าขวาไปข้างหลัง ไขว้ไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ย่อลงช้าๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ สลับกันขวาซ้ายขวานะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มต้นกันที่ขาขวาก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เปลี่ยนข้างค่ะ ต่อไปเป็นข้างซ้ายนะคะ 1 2 3 เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่4ค่ะ ท่าที่4ท่าที่4ค่ะ ท่าที่4จะเป็นท่าขมิบนะคะ แต่ท่าขมิบของเราจะใช้สายแรงต้านเป็นตัวช่วยนะคะ เพื่อทำให้ช่องคลอดของเราอะค่ะมันกระชับเร็วกว่าที่เราแบบขมิบปกตินะคะ ซึ่งแบบถ้าเรายืนขมิบอย่างเงี้ยปกติถามว่ามันได้ผลไหมมันก็ได้ผลดี แต่ว่าถ้าใช้สายแรงต้านเนี่ย มันจะช่วยทำให้กระดูกอุ้งเชิงกรานของเรากระชับเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าท่าขมิบของเราเราจะไม่ทำแค่15 ครั้งนะคะ 15 ครั้งก็คือมันจะไม่เห็นผลชัดเจนนะคะ มันคือแบบมันเห็นผลน้อยมากอะทุกคน ท่าขมิบออยขอ 50 ครั้งนะคะ 50 ครั้งนะ โอเค ทางขาออกนะคะ ขมิบช้าๆไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวออยจะนับให้ค่ะ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ
พัก
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ